เดินตลาดนัดวันนี้กินข้าวหน้าเป็ดดีกว่านะเพราะหาอะไรไม่นึกอะไรไม่ออกฮะกินข้าวหน้าเป็ดดีกว่าฮะนี่ฮะ ในตลาดนัดของเรามีเยอะแยะเลย ก็มี ของละเล็กจัดแบบนี้นะก็เป็นข้าวกล่องนะ
อะไรนะคะ
ข้าวกล่อง
อ๋อ นี่ค่ะนี่ค่ะ อ่านี่ค่ะโชว์เลยค่ะ
ไหนดู นี่ฮะนี่ นี่แหละ เป็ดย่างชื่ออะไรเฮียเละเฮีย
เสงค่ะเสงเป็ดย่างค่ะ
เสงฮะ
ใช่ค่ะเฮียเสงเป็ดย่างค่ะบะหมี่เป็ดย่างข้าวหน้าเป็ดค่ะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ นี่ฮะก็มาเดินตลาดนัดมา กินข้าวกันนะมีเนี่ยร้านเป็ดนะฮะเป็ดย่างฮะ ชื่อร้านอะไรฮะเป็ด
เสงเป็ดย่างค่ะ
เฮียเสงเป็ดย่าง
เฮียเสงเป็ดย่างค่ะฝากร้านด้วยนะคะ
ครับตลาดนัดมา วันไหนบ้าง
มาวันอังคารกับวันศุกร์อะค่ะ
ทั้งวันอังคารวันศุกร์เนาะ
ใช่ค่ะ
นอกจากขายที่นี่ขายที่ไหนบ้าง
ก็จะมีตลาดนัดโรงพยาบาลอาภากรนะคะวันพุธ ที่โรงพยาบาลอาภากร
อำเภอด้วยบ้านอำเภอวันไหน
วันอาทิตย์เช้าครับ
อ๋ออาทิตย์เช้า
อาภากรวันพุธเช้า วันอังคารกับวันศุกร์ที่โรงพยาบาลสิริกิติ์
โอเคฮะเดี๋ยวนายเล็กจะไปชิมดูว่าจะรสชาติเป็นยังไง
ฝากร้านด้วยนะคะ
ครับ
ติดตามด้วยค่ะ
ครับเปิดเรียบร้อยฮะ เป็ดย่างฮะเป็ดย่างเฮียเสงนะ เนี่ยร้านตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ยฮะนะ กล่องละ50 บาทนะเดี๋ยวนะดูเนี่ย เป็ดย่างเฮียเสง นะ ใครเดินตลาดนัดก็ มีขายฮะนะ มาชิมกันดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไง อร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า ราดน้ำสักหน่อยนี่ โอ้ดู น่ากินน่ากินน่ากิน อันนี้น้ำไม่รู้ว่าน้ำอะไรน้ำ เค็มหรือเปล่านะ เพราะพวก ซอสเค็มๆนะเล็กก็ไม่ค่อยใส่ อ่ะมา ชิมกันดีกว่านะ ก็ครั้งแรกที่ซื้อ ข้าวหน้าเป็ดร้าน เฮียเสงนะ ก็มีทั้ง ข้าวหน้าเป็ดนะ บะหมี่เป็ดนะ มี ขิงดอง กินเพื่อไม่ให้มันเลี่ยนนะฮะ ไอ้น้ำดำๆน้ำพวกซีอิ๊วหรือเปล่านะฮะแล้วก็ ไม่กินมัน กลัวมันเค็ม ลองชิมดูคำแรก อร่อยอร่อยพี่น้องอร่อยอร่อยจริง คุ้ม50 บาทอย่างเงี้ยโอเคเลย คำใหญ่ๆเลย เป็ดย่างครับดูหนังเป็ดครับ เหลืองๆอร่อย น่ากินเลย ใส่ขิงดองไปหน่อย ก็ถือว่าอร่อยนะร้าน เฮียเส็งนะเป็ดย่างเฮียเส็ง ก็มีขายที่ตลาดนัดของ โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ วันอังคารกับวันศุกร์ วันพุธ ไม่ ที่อภกรก็มีนะมีขายอภกรตลาดนัดอภกรแล้วก็ บ้านอำเภอนะ ใครอยู่ใกล้ตรงไหนก็ลองแวะชิมกันดู นะ ข้าวก็ได้เยอะนะแล้วก็ เป็ดก็อร่อยด้วย มีไข่ให้ครึ่งฟอง ครับผมสำหรับคลิปนี้นะแล้วก็ พามากิน ข้าวหน้าเป็ดนะข้าวหน้าเป็ดย่างที่ร้านเฮียเส็งตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ก็ถือว่าโอเคอร่อยถูกใจนะเล็กนะ ใช้ได้ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ